ไม่ซื้อครับทำเองครับ
โอเคครับผมขายให้ 27,000เอาไหม
ขอบคุณครับ หนูทำเองทุกอย่างเลยอะฟรีทุกอย่างเลย
เหนื่อยนะ
ได้แต่ครบแล้วไง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเอาผมให้ฟรีเอาไหม
ไม่เป็นไรครับพี่ขายเลย
ครับ
ครับ
พี่ตะเกียวดูดิพี่โห เซ็งจัดให้ฟรีไม่เอาด้วยเฮ้ยน้องพี่ให้พี่ขายกล้องต่อปะกล้องตี
ของมันมีราคาไงหนูก็เกรงใจพี่ไงอะพี่แบบให้ฟรีอะ
ขายเท่าไหร่ครับพี่
20,000เองเอาหมดเลยปะล่ะ
มีกี่กล่องพี่
มีอยู่3เองช่วยซื้อให้ดิ
ได้ผมเอาหมดก็ได้เป็นเท่าไหร่พี่เป็นเท่าไหร่
อ่ะ27,000อ่ะตอนเนี้ย
ฮัลโหลครับ
27,000กล่องละ27,000อ่ะ เอาป่ะ พันหมื่นคูณ3ก็ได้เป็น 81,100 1,000 ไปเพิ่ม1,000ชิวๆไม่คิดอะไรลดให้2,000ชิว
พี่ชายมีไม้ขายไหมล่ะ
เลขอะไรครับพี่เลขอะไร
เลข1068มีครับไม้มีครับแป๊บนึงนะ1068ครับ
พี่ขายของไปไหนเนี่ยเล่น story เหรอ
ขายเฉยๆครับมันเกะกะตู้ครับ กระเป๋า
โอเคครับพี่
พี่ผู้ชาย
572ครับพี่
ตังค์เยอะแล้วครับ
ของครับ
ขายไปงั้นแหละ
พี่เห็นใครขับC7มา
เบื่อว่ะเฮียตีเทียน
1130
ว่าเหมาหมด
มีอยู่กี่คู่อ่ะ
เลขอะไรครับ
1062ครับ
อะไรอันนี้เอาอะไรไม้ใช่ไหม
ไม้
เลขอะไรครับเลขอะไร
1062ครับ
ไม้
ไม้อะไรเนี่ยไม่จ่ายตังค์นะ
อะไรครับ ไม้ไงครับ
อะไรเนี่ย ไม้อะไรไม่ใช่
เอาคุณบอกจะซื้อไม้อ่ะก็คุณบอกจะซื้อไม้อ่ะผมก็ให้ไม้นี่ไง
คุณเป็นบ้าปะเนี่ย
บ้าอะไรครับ
คนนี้ครับสูทสีชมพู
เอ้ยเอาของไปไม่ให้ตังค์ด้วยดิ
250,000ใช่ไหมแป๊บนึงพี่อยากได้ตังค์เหรอรอแป๊บนึง
เท่าไหร่เท่าไหร่
แต่อะไรเกิน
เนี่ยนะ
พี่กระเป๋าอะไรครับ
30,000ไง
อะไรนะ
ใช่ครับกระเป๋าอะไรเดี๋ยวผม
30,000ไม่ใช่เหรอ
1062ครับ1062
ใคร
1062
ใครขี้แตกอะไรครับไม่มีนะใครเขาขี้แตกน้องใครเขาแข่งขี้แตกไม่มีนะ
เอา10,000นะพี่ผู้ชาย
ใช่
เอา10,000เลยครับเอาหมื่น
ใครเขาขี้แตก
อะไรนะ
บ้า
1062ครับ
นี่ไงผมอยู่ในเทปนี่ไงผมฟังอยู่นะ
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
กำลังฟังน้องๆพูดกันอยู่นะ แต่แชทไม่ได้ยินหรอก ชิวๆไม่คิดอะไร
250,000ใช่ไหมกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า
1068ครับ250,000ถูกต้อง
1185
1185ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้าซื้อเดี๋ยวหนูบอกนะอ้าวแต่มันบอกว่าผิดอ่ะ
1185
1068ครับ
เฮ้ยพี่ชายอ่ะมันหนูเบอร์
กิฟอะไรกิฟอะไรมา
เบอร์อะไรครับ
1185ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อไอ
โอเคครับเรียบร้อย
เบอร์อะไรอ่ะ
อ่า
ครับพี่ว่าไงครับพี่
เบอร์อะไรครับ
ได้พี่จะเอาตังค์ไว้ให้เอง2M รับปูนนะ
1068 ครับ
โอเคครับสองสอง
เหลือเท่าไหร่เองเ
M ใช่ไหม
1068
ขียนบัญชีไว้ให้พี่
ได้พี่
1068ครับ
มาหน้าตู้
1062 ครับสอง M ใช่ไหม
1068ครับ 1068 1068ครับ
พี่อะไรเนี่ย
อะไรครับ
พี่เอาเงินค่าไม้เหรอ
1068 ครับ
ไม้อะไรก็ไม่รู้ให้มาเนี่ย
เอา ก็คุณบอกเอามาไอ้อ่ะ
คุณอย่าสึ่งตึงได้ไหม
สึ่งตึงคืออะไรครับสึ่งตึง
กระเป๋าอะไรน้อง
1068 ครับ
หนึ่งศูนย์หกสองครับ1062เดี๋ยวหนูเอาให้พี่อ่ะสงสารเขาเนี่ย
68 68ครับ
เออหนูเก็บตังค์แป๊บนึง2 ล้านใช่ไหมขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ1068ครับ
คุณอะไรเนี่ย
เอาก็คุณบอกคุณจะให้เงินผมว่าตอนแรกอ่ะ
คุณเอาเงินค่าอะไรล่ะคุณให้อะไรเรามาเนี่ย
ก็คุณซื้อไม้ไม่ให้เหรอ
คุณให้อะไรมาก็มีคุณเอางี้คุณมีอะไรมาขายไหมเดี๋ยวช่วยซื้อ
มีครับ ก็ให้ไปแล้วไงสองอย่างไม้กับโคมไฟอ่ะ
ขายเลยครับ อันละร้อยอะดิ10 อันก็10,000
ผมมีนี่เลขอะไรครับ
10 อัน2,000คุณ
เลขอะไรครับเลขอะไร
เลขอะไรคุณเอา1062ครับ
เนี่ยผมมีอันเนี้ย
โอ้ยคุณอันนี้5 บาทยังขายไม่ได้เลย
อันนึงผมนี่ไงผมกำลังเอาของให้นี่ไง
อันนี้สึ่งตึงนะเอาอย่างมาขายกับว่าหัว
เลขอะไรนะครับ
1062ครับ
อะไรไม่รู้เนี่ย
คุณอันนี้
อ้าว
คุณไม่มีของเลยเหรอในตู้แล้ว
ก็คุณบอกว่าอะไรก็คุณบอกว่า
คุณอยู่ไดมอนด์เฮดจริงไหมเนี่ย
อ้าวก็คุณบอกว่าอะไรก็คุณบอกมีอะไรมาขายก็ขายให้หน่อยก็นี่ไงครับผมก็หาให้คุณนี่ไง
สึ่งตึงสึ่งตึง
สึกตึงคืออะไรครับ
ไม่บอกหรอก
คุณอยากได้อะไรอ่ะ
คุณไม่มีตังค์เหรอแล้วไหนคุณบอกคุณมีตังค์ไง
ผมมี
คุณกระเป๋าอะไร
1062ครับเอ้ย1068
<laughs> นั่นของเราป่ะหนึ่งศูนย์หกสอง
ครับโทษทีครับโทษทีโทษทีครับ1068 ครับ
หนึ่งแล้วหนึ่ง
1068 ครับ
หนึ่งศูนย์หก1068โอ๊ยอ่ะกดกินไปแล้วอ่ะ
อืม
เอามาถอนหายใจใส่
ยังไม่ได้ถอนหายใจเลยครับรู้ได้ไงว่าผมหายใจ
อ่ะเอาคุณมัน
ผมมีแล้วครับข้าวอ่ะ
อ๋อรวยแล้วอะดิ โอเค
ข้าวพกตลอดครับคนเรามันก็ต้องพกข้าวปะไปไหนมันก็ต้องกินอ่ะกองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องป่ะ
คุณเนี่ยคุณมีตังค์ไม่ใช่หรอแล้วคุณจะเอาตังค์ไปทำไมล่ะถ้าคุณมีตังค์อ่ะ
ผมเหรอ
อืม
ก็เก็บไว้ไงครับ เก็บตังค์ไว้ไง
เยอะเท่าไหร่พี่ชาย
เอาครับ โอ้ย ไม้อุ้ยแต่ไม้มันไม้ละแสนนะให้ไปห้าไม้นะว่าไงเฟรดิ
คนอันนี้5 บาทยังไม่มีคนซื้อคุณเลยนะคุณไปขายคนอื่นอะ
อะไรครับไปถึงอันไหน
ทุกอันน่ะที่คุณให้เรามา5 บาทยังไม่มีใครซื้อเลย
เฮ้ยของอะบางทีอะมันไม่เกี่ยวที่ราคาแล้วบางทีมันอยู่กับผมมานานมันเป็นของคุณค่าทางจิตใจนะอันเนี้ยที่ให้ไปอะมันไม่มีมูลค่านะผมบอกไว้ให้นะ
เหมือนคุณเอาขยะมาให้เราอะ
โอ้โห
<laughs>
คุณก็ว่าแรงเกินของที่ผมให้คุณไปเนี่ย
อันนี้อู้เรื่องแต่กับคุณให้ขยะมาตั้งนั้นเลยแบบมีของที่ใจได้สักอย่าง
บอกพี่เคยมี copper ขายมั้งพี่
ที่ผมให้คุณไปอ่ะมันคือของ ทางจิตใจผมนะคุณรู้หรือเปล่า คุณรู้ไหมที่คุณเอาไปอ่ะ
หืม
ที่คุณเอาเงินผมไปเอ้ยที่คุณเอาของผมไปมันคือของที่ผมแบบ
พี่โตเกียวครับพี่โตเกียวครับผมขอเงินเล่นรีดสัก 500,000 ได้ครับพี่โต
เก็บ เก็บ เก็บไว้ตั้งนานแล้วนะตั้งแต่แรกที่ผมเข้ามาเลยนะคุณรู้หรือเปล่ามันอยู่กับผมมาตั้งแต่แรกเลยอะ
โอเคครับโอเคซึ้งใจมากครับขอบคุณมากนะครับคุณคุณก็ตั้งใจเล่น
ไม่แต่
story นะครับสู้ๆครับ
รู้ได้ไงครับว่าผมมี story
โหลครับพี่เจมี copper ขายพี่100
เมื่อวานไปดูมาอยู่ครับเห็นอยู่
มีไม่มีเลยเนาะหมดละมีอยู่10 อันเอาไหม
ครับพี่
อะไรนะครับ
เดี๋ยวไว้ก่อนเลยพี่
อะไรนะอะไรนะ
เมื่อวานเห็นอยู่ครับที่สภา
เห็นอะไรครับเห็นผมเหรอ
เห็นแก๊งคุณครับกับเห็นอีกแก๊งหนึ่ง
ไม่มีครับผมไม่ไหวกระเทียหรอก
อ้าวยังไม่ได้บอกเลยว่าแก๊งอะไรคุณพูดชื่อแก๊งเรามา
ก็เมื่อวานก็มีอยู่แก๊งเดียวสองแก๊งไหมที่คุยสภา นอกนั้นก็ไม่มี
อ๋อ โอเคครับคุณเอาอะไรอีกไหม
เอาอะไรอีกไหมนี่คืออะไรครับ
เอาข้าวไหมครับมีข้าวแล้วใช่ไหม
อ่ะผมขอซื้อข้าวต่อเลยได้ไหมอ่ะ10 จานผมอ่ะผมอุดหนุนนะ
ไม่ต้องซื้อก็ได้ให้
ซื้อดีกว่าของซื้อของขาย
ไม่มีไม่ครบ10ไง
อ่ะผมเอา มีเท่าไหร่ครับ
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งศูนย์หกแปดโอ้68ครับ
เราจำได้แล้ว เพราะคุณเลยทำให้เรากินข้าวไปเมื่อกี้เรา
โทษทีครับ
อุตส่าห์ไปรีที่โรงทานมา
สี่อันเท่าไหร่ครับกระเป๋าอะไร
ไม่เป็นไรครับให้ครับ
เอาผมไม่เอาละสี่อันคืนเลขอะไรครับ
ไม่เอาแล้วครับคุณ คุณจะ
เลขอะไรครับ
ไม่เอาครับไม่เอาเอา
อ๋อคืนละไม่เอาละ ไม่ครบ10
เอา
อันผมไม่เอา
โอเคครับ
ถ้าครบ10 อันผมเอา
โอเคครับมันไม่ครบครับ
ถ้าทำไงอ่ะทีนี้ ก็คุณบอกว่าอยากได้อะไรให้บอก
ก็ไม่ต้องเอาไงคุณ
ก็คุณบอกอยากได้อะไรก็ให้บอกคุณนี่ไง
อ่าคุณเราก็คืนให้เหมือนกัน
ผมไม่เอาผมไม่เอานี้ผมไม่เอานี้ผมไม่เอา
เราก็ไม่เอาเหมือนกันมันเอาไปทำอะไรไม่ได้
ผมให้แล้ว ไม่ผมให้แล้วให้เลยอะไรของคุณเนี่ยคุณมาคืนไม่ได้ดิ
คุณเก็บ <laughs> คุณไปเตรียมตัวเล่น story ไหมอะ
อะไรครับ มา
คุณไปเตรียมตัวไหม
ไม่คุณเอาของคืนไปดิคุณเอาของคืนมาทำไมอ่ะ ผมไม่เอา
โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บไว้
ให้แล้วให้เลยครับ
คุณชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอ
ใช่ครับใช่
เอาชื่อจริงที่เล่นนะครับ
เอาชื่อที่คุณอยากให้เราเรียกอะครับ
เอ้ยนี่มานี่ครับมานี่
ชื่อแออย่างเงี้ยเหรอครับ
มานี่ครับมานี่
อะไรเนี่ยคุณ อันนี้ต่อว่างกะหึต่อมันมียะงานยะการเนาะ
อ่า
หึ
คือ เอาแบบสาระเลยไหม
ได้ครับคุณ
อ่า อันนี้ผมไม่เคยบอกผู้ชื่อผู้หญิงให้ใครได้ยินเลยนะหมายถึงว่าบอกชื่อตัวเองให้ผู้หญิงปกติผมไม่บอกชื่อนะ
ครับ
สาระนะ
ครับ
อันนี้ ผมชื่อ เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะคุณเดินหนีผมทำไมอ่ะครับ
เปล่าครับเปล่าไม่ได้เดินหนี
เดินหนีครับผมยังไม่ได้บอกชื่อเลย
ไม่ไม่ พี่เอาพี่โตเกียวเอาเพื่อนพี่ไปหน่อยพี่โตเกียว
อ้าวโหคุณพูดทีเขานอนเลยครับ คุณพูดทีเขานอนเลยครับ อะไรเนี่ย
หนูจะชุบพี่โตเกียวไง
ชุบทำไมครับ
เอาก็เขาตาย
แล้วคุณจะชุบทำไมเขาไม่อยู่ครับ
เขาลงมาแล้วก็แปลว่าเขาอยู่ไงคุณ
ไม่ตอนตายถ้าอยู่ข้างบนแล้วตายใช่มันจะลงมาเอง
ลงเหรอ มันไม่ลงมาเองครับ
โอ้คุณจะเถียงผมสิครับผมเนี่ยเป็นคนพาเขามาผมเนี่ยเป็นคนพาเขามาแล้วเขาจะวาร์ปขึ้นไปข้างบนได้ไง
พี่โตเกียวขอพูดมาหน่อยครับ พี่โตเกียว พี่โตเกียวขอพูดมาหน่อย
เนี่ยถ้าเขาอยู่เขาขอพูดมาแล้วเขาเด้งแล้วคุณจักอะไรเนี่ย
งั้นเอาไปศพไปให้เทีย
ให้ทำไมครับ
เอาก็ไงก็คุณไม่ชุบพี่โตเกียวนี่
แล้วก็เดี๋ยวผมชุบไง
เฮ้ยคุณอะไรของคุณเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมชุบไงคุณ
โอ้ยวุ่นวาย
เอ้ยเอาใจเย็นเนี่ยครับคุณจะตะโกนทำไมล่ะคนไทยด้วยกันน่ะคืออะไรครับตึงๆคุณอย่ามาโป่งแป้งได้ปะ
ตึงตึง
ผมไม่โบโลนะ คุณมาจะโป่งเป้งได้ปะผมไม่เบเลนะเนี่ย
เฮ้ยคุณเราวันนี้เรางงอะคุณเรามาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ก็คุณพูดอะไรเมื่อกี้คุณบอกว่าปึงปึงผมก็พูดไงศัพท์ของผมไงคุณอย่ามาปุ่งตรงได้ปะผมโมโหเนี่ย เออ
เราไม่ไหวแล้วนะ
เอา
อันนี้หงุดหงิดล่ะเจอแต่อย่างกับว่ากูเจอคนไม่รู้เรื่องเนี่ย
แล้วทำอะไรผมได้อะ เอา เอาสิเอาเอาสิเอาเอาเอาสิ
ก็คุณไม่รู้เรื่องเนี่ย
เอาสิคุณจะทำอะไรเอาสิเอาเอาเลยครับ ทำเลย เอาเลยครับผมไม่สู้คุณหรอกเอาเลยครับ
โอเคครับไม่คุณไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเราจะขึ้นไปตีกล่องตี
เอาเลยครับไปตีเลยครับขอให้แตกขอให้โดน ขอให้ไม่ติด
ปากดี
ขอให้ไม่ติด
อันนี้น่าโดนกระทืบนะ
โอ้ย
คุณให้อะไรมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้น่ะ
ผมบอกแล้วว่ามันเป็นของคุณค่าทางจิตใจคุณไม่เข้าใจหรอก เสียใจว่ะคนพูดแบบเนี้ย
ก็ขอโทษคุณขอบคุณนะเดี๋ยวยังไงเราเก็บไว้เผื่อได้ใช้โอเคไหม
โอเคครับอย่างเงี้ยโอเคอย่างงี้ผมโอเคเลย
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับครับผม
ครับผม อย่าได้ปะกันแหม
ขอให้ตีแตกครับ เฮ้ยแล้วคุณเอาพี่ผมไปไหนอ่ะ
เราจะเอาไปเป็นกำลังใจในการตีไง
เฮ้ยผมต้องเอาพี่ผมกลับ
เอ้าคุณมีเงินเล่น story แล้วเหรอ
ไม่มีครับ
เออเอานะเมื่อกี้บอกรวยคืออะไรน่ะ
คนรวยเขาไม่พูดว่ารวยกันหรอกผมบอกให้
อ๋อสรุปตัวอันนี้รวยหรือบ่รวยหรือคิดจุอันทั้งหมดที่พูดมาอันคิดจุมันก่อฮะ
ผมบอกแล้วไงว่าคนรวยอะเขาไม่เปิดตัวกันหรอกคนรวยอะ
ขี้จุ
ขี้จุคืออะไรครับ
ขี้จุ
ขี้จุขี้จุตาลาละขี้จุเบเบ
ขี้จุ เบเบขี้จุอะไรอ่ะ
เอ้าคุณไม่ได้ร้องเพลงเหรอ
ไม่เรากำลังบอกว่าคุณโกหกอะ
โกหกอะไรครับ ผมไม่โกหกอะไรคุณอีกผมทำอะไรคุณอีกครับเนี่ย
ก็ ไม่เมื่อกี้ไงที่คุณอันขี้โม้อะขี้โม้ขี้โม้
ขี้โม่คืออะไรครับขี้โม่
ขี้โม้
แล้วคุณรู้ได้ไงผมขี้โม้
ก็เมื่อกี้อะตัวขี้โจ้ไงก็ดูออกไงว่าตัวบะมีเงินอะ
ผมก็บอกแล้วไงครับว่าคนรวยเขาไม่เปิดเผยกันหรอก
ว่าตัวบะมีเงินตัวขี้จุตัวแบบมีเงินสักบาทไม่งั้นตัวมันมานั่งขายของในตู้ล้อ
ขาย
แม่นก่อฮะ
ขายของอะไรครับ
งั้นตัวมันมานั่งขายของในตู้ล้ออะไรอย่างเอามาขายกับบ่ฮู้แต่ละอย่างใจบ่ได้สักอย่าง
ผมจะรู้ไหมล่ะครับผมก็เพิ่งมาเนาะผมก็ไม่รู้แล้วของมันราคาเท่าไหร่ผมจะรู้ไหมล่ะ
เออใจบ่ได้สักอย่างเอามาขายน่ะรู้อยู่บ่มีตังค์ แม่นก่อ
ผมขอโทษได้ไหมล่ะเอาผมผิดเองเลยอ่ะ
ไม่ได้ผิดกับคุณไม่มีตังค์คุณก็บอกดิว่าไม่มีตังค์คุณโกหกทำไมจะได้ช่วยซื้อของคุณไง
ก็นี่ไงก็ผมขายให้คุณแล้วนี่ไง ขายให้คุณแล้วไง คุณจะ
ขายอะไร
ก็ไม้ไง
ขายแต่ ไม้มันใช้ไม่ได้เลยนะ รู้ไหมเนี่ย
อ้าวผมไม่รู้ครับมันเป็น
คุณ ประกันคุณดูคนในแก๊งคุณหน่อยดิ
ไม่หรอครับมีอะไรหรือเปล่า
เขาอะไรก็ไม่รู้เอาเศษของมาขายหนูเนี่ยมันใช้ไม่ได้สักอย่าง
มันใช้ได้ครับแต่คุณใช้ไม่ถูกวิธีเองหรือเปล่า
ถูกต้อง
อ๋อโอเคครับพี่
ก็คุณคิดน้อยไปอะไรครับ
อืม
ไม่มีอะไรครับ
ผมเข้าใจไอคิวน่าจะน้อย
วันนี้เอา หนูจะรอไปเยี่ยมพี่ที่ตู้นะคะพี่เมโล
ไม่น่าจะอยู่นะในตู้
เฮ้ยตึงไป ตึงไป เนี่ยครับ รอดูครับ
พี่ ขอตังค์หน่อยได้ไหม
ขอให้เออแล้วกันไอหัวแดงน่ะ
พี่ขอตังค์หน่อยได้ไหม
โอ้ไม่เออหรอกครับ ไม่มีทาง
เอออยู่ครับตอนนี้คุณก็เอออยู่
พี่ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีทางหรอกครับ
พี่มีดิพี่ตีไวเบขายพี่ต้องรวยดิ
พี่ตี <laughs> อื้อหือแต่ขนาดนั้นเอาอะไรมารวยอะ
หนูไม่มีตังค์เหรอพี่
เฮ้ยแข่งกันวะเฮียเฮ้ยสัตว์
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
โอ้เพิ่งจะขึ้นมีดเองไม่มีตังค์แล้ว
พี่ตีมีดไป15 นาทีหมดตูดแล้วเนี่ย ออกแกงดีกว่าเบื่อเบื่องอมเสียหมดหมดหมดจัด
ฮะ
เออป่ะเพื่อนไปออกแก๊งด้วยป่าวะ
ว่าจริงเพื่อนไปหาเป็นประชาชนรันรันกันเองดีกว่าเพื่อน
เพื่อนป่ะ ออกแก๊งดีกว่า
สู้ๆนะคะพี่เมโล
ครับ
โอเคครับ
แล้วผมล่ะ
ไปบ่อย
ก็ขอให้เออไง
ขอให้ตีไม่ติด
บ่ต้องรอเออรออันนี้ก็เอออยู่ละตอนเนี้ย
ขอให้ตีไม่ติดครับขอให้ตีวุฒแตกขอทำอะไร
ตีติดครับตีแตกอยู่แล้วครับ
ไม่ได้อย่างดั่งใจขอให้แบบแตกทุกอย่าง
เออก็อย่าได้ป้ากันแหมกับคุณน่ะป้ากับคุณกับพระเจ้ามีแต่โชคร้าย
ขอให้ตีแตกอยากขอให้เสียเงินขอให้เสียเงินขอให้โดนกดราคาของ
ขอให้คุณเข้าตู้แล้วกัน
ไม่เข้าหรอกครับผมไม่เข้าหรอก
แล้วสรุปชื่ออะไรครับเนี่ยยังไม่รู้เลย
ชื่อต๊อปครับ
ชื่ออะไรนะ
ต๊อปครับ
ท็อป
ครับผม
ท็อป
ใช่ครับ
ชื่อแปลกๆอ่ะ
เอ้า คุณมาบูลลี่ชื่อผมอีกแล้วเหรอนี่
ไม่ใช่คุณ
คุณมาบูลลี่ชื่อผมเหรอ
ไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้บูล
นี่คุณบูลลี่นะเนี่ย
ไม่คุณไม่ได้บูลลี่นะขอโทษนะสมาเตอร์ไม่ได้ตั้งใจเนอะ
โอ้ผมแค่ชื่อต๊อปอะชื่อผมมันอะไรอะคุณมาบอกอย่างนี้ผมเสียใจว่ะ
รถคุณพังนะเนี่ยมันหน้ามันขยับได้ดูดิ
อ่ะผมซ่อมก็ได้คุณจะได้พอใจไหมอย่างเงี้ยอ่ะ นี่ไม่ได้ไปชดนะปาต้องโก
รถสีเหมือน
อะไรครับ สีเหมือนอะไรครับจะมาบูลลี่อะบูลลี่ชื่อผมไม่พอมาบูลลี่รถผมอีก
ก็ น่าสวยดีครับสีรถก็สวยดีไงยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เออ
เสียใจว่ะ
เสียใจเสียใจเรื่องอะไรอ่ะ
ก็บอกชื่อไปแล้วคุณก็ยังจะมาซ้ำเติมผมอีกอ่ะ
โอเคครับคุณต๊อปไงก็อย่าได้ป้ากันแหมเนอะ โอเคก็
ครับผมเดี๋ยวป้ากันใหม่ครับเดี๋ยวป้ากันใหม่ครับ
ไม่ครับอย่าได้ป้ากันแหมอีกเลย
ฮะ เดี๋ยวป้ากันใหม่ครับเดี๋ยวป้ากันใหม่
อย่าได้ป้ากันแหม
ป้ากันใหม่ครับ
ไม่ครับ
ป้ากันใหม่ครับป้ากันใหม่ป้ากันใหม่ครับป้ากันใหม่ครับเจอกันครับเดี๋ยวป้ากันใหม่ครับเจอกันครับ
ไม่ครับอย่าได้ป้ากันแหมครับ
เจอกันครับขอให้ตีแตกครับขอให้โดนกดราคาขอให้แก๊ง
ขอให้เข้าตู้แล้วกัน
ครับขอป้ากันใหม่ครับเดี๋ยวป้ากันใหม่ครับเดี๋ยวป้ากันใหม่